นั่นเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยแข่งหลายวันแล้วเนี่ย
เนี่ยง่ายๆปื้ม
เห็นป่ะ ไปตีฝั่งนู้นไป เขากำลังแข่งอยู่ครับผม
ปื้ม
เข้าดิ
ลุงชาลีสามเต็มไหมเนี่ย อ้าว ได้หนึ่งอยู่
สอง
สอง สองศูนย์
เนี่ยกะหน่อยมันไม่โดน สองสอง เอาแค่สองก็ได้ลูกไม่เอาเยอะหรอก
ปื้มวาง วางอ่ะ half half drop ก็ได้ปื้มกลางกลางลูกอ่ะ กลางกลาง drop กลางกลางไหลอ่ะ ยกมาให้ถึงอ่ะลูก ลองดูปื้มมาใหม่ ปื้มกับลุงชาลีครับ
เบาเว้ย
ปื้มยก แม่ไม่ถึงปื้ม จุดตกอ่ะ จุดตกต้องให้ถึงหน่อยจุดตกอ่ะ หาเอาอ่ะ
เฮ้ย เล่นอย่างนี้ลูกไม่ดีนะเนี่ย
เออ จุดตกเราอ่ะยกให้ถึงหน่อยถ้าเราตกไกลมันมันไหลไม่ถึง มีแข่งอีกวันไหนก็เดี๋ยวรอดูครับ รอดูน่าจะ ชาลีแรง
สองแต้ม
แต่น่าจะเปลี่ยนนะ
อุ้ยเหี้ยไม่เยี่ยม
เอาลุงชาลีได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้อยู่จะตีเอาสองอ่ะ
ไม่สองอะได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้สองอยู่แล้ว
แต้มเดียว
สองอยู่แล้วนั่นน่ะ
สอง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 ไม่
สองแต้ม
เออ
น้องมันวางลูกไอ้ยังไม่เดี๋ยว
สามศูนย์อ่ะปื้มมาใหม่แล้ว ปื้มวางเข้าดีๆหน่อยปื้ม วางให้ถึงน้ำหนักให้ถึง
เก่งของมึงต้องใส่ใจนี่ ซื้อตัวใหม่เหรอมั้ง
ครับลุงชาลีลูกนี้ได้ไหม สั้นไป
ไปเคลียร์เลย
ไม่เล่นคู่เหรอเดี๋ยวรอครับรอ รอคู่อยู่ครับคู่ชิงอันนี้ลุงชาลีมาขั้น สวยลุงชาลีนี่ครับ ปื้ม
วางวางหลังแล้ววางหน้าแกะไว้ลูก
ปื้มถนัดตี
วางวางหลังแกะ ไปขโมยของลูกดีกว่าเว้ย
สวย ใจเก้า สวยครับลุงชาลีเอาปื้มมาเต็มเต็มเหล็กปื้ม
กินน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ามาแบ่งเลย
ซัดขอคืนหน่อยโอ้โหปื้มลายไม่ตรง
เอาน้ำเปล่ามาแบ่งเลย
เอาให้ขวดกินแล้ว กินแล้ว กินเอาไปแล้วขวดนึงต้องกินแล้ว สวย
ลูกสุดท้ายทำพิษโอ้โหปื้ม นี่ครับตีไม่โดนแต่วางเข้าครับปื้ม อืม ปื้มตีไข่แตกแล้วปื้มเอาลุงชาลีตีติดสองเลยอ่ะ
เกมยังแปด
แปดศูนย์ครับปื้มโอ้โห
เพิ่มไหวเปล่า เอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เหมือนไอ้เนี่ยสิบไอ้อาสิบ ยังต่อได้น้องชาย
สามเม็ดมันตีได้เม็ดเดียวพูดถึงตามหลักมันจริงอ่ะ
เอาครับลุงชาลีวางแก่นดีครับ
แรง
ชาลีแรงไปหน่อย
สวย
สวยปื้ม
อุ้ยแรงเยอะ
แรง
ถึง
สวยเอาปื้มตีรับเลยโดนรับหนึ่งตีรับสอง สวย อืมต้องตีปื้มต้องตีไปมาแล้วครับโอ้ตี เด็กพิจิตรโอ้เด็กพิจิตรก็เล่นเก่งนะ
เก้าแล้วนะ
การ์ตูนก็อยู่พิจิตรนะ รู้จักคนชื่อการ์ตูนไหม คนเด็กพิจิตร เก้าแล้วครับอ้าวลุงชาลีวางมาได้ จำ จำผมได้ไหมไม่ได้มานาน แข่งเปตองอาทิตย์หน้าอ่า ปื้ม อืมเปลี่ยนไหมปื้ม สนามนะสนามแบบนี้ต้อง
เปลี่ยน
drop ครับอ่า drop ก็ได้ครับ half ก็ได้ได้หมดเลยสนามแบบนี้ครับ ลุงชาลีวางมาเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน ลูกนี้เปลี่ยน
อวยพรหน่อยค่ะแข่งเปตองพรุ่งนี้สู้ๆนะครับฟังฝันดี ตั้งใจเล่นขอให้ชนะนะครับ เพิ่ม ไม่ถึง
ตีเกมเนี่ย
อ้าว เกมเร็วครับเกมเร็วสวัสดีครับพิงกี้ พิงเกอร์
ไอ้แต้ม สิบ สิบเฉย
สิบศูนย์ครับสิบศูนย์ลุงชาลีเป็นนักเปตองเหรอลุงชาลีก็เคยเป็นเล่นเปตองมานานแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ ก็เลยพอจะรู้ว่าต้องเล่นยังไง วันศุกร์แข่งครับสู้ๆเปลี่ยนไหม
เต็มเด็กหมดเลยอ่ะ ก้าวกินอะไรไม่แบ่ง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เอา สองแต้มเลยอ่ะ
เชื่อกูว่า กูเคยขี่รถมึงแล้วดิบอะ
ปื้ม
ดิบเลยดิบตรงเนี้ยเกือบร่วงอ่ะ
ปั้งสวยครับปื้ม วางเข้ามาปื้ม
ปื้มตามอยู่ มาแล้วคนน้อยอ่ะ กินก็น้อยอ่ะ
สวยโอ้ยังเหนียวปื้มยังเหนียวครับ วางตีเปิดทางแล้ววางมาเองครับปื้ม ลุงชาลีเอาปื้มไข่แตกแล้ว หนึ่งต่อเท่าไหร่
หนึ่งต่อสิบ
หนึ่งต่อสิบครับปื้มตีไข่แตกแล้ว
ใครใครได้สิบ
ลุงหลี
คุณบี
ปิด
บิ๊กห้องเหรอคุณบี
อ่าแป๊บซี่ยังเหลืออยู่แป๊บซี่อ่ะ
ผมกินผมกิน
แต่มัน
โคตรประมูลเลยอ่ะ
ก็เนี่ยเกือบเอา
ทิ้ง
อันเลย
บอสอย่ามาทิ้งหน้ารถ ก็พี่กินหมดอ่ะ น้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์
สวย
เลย
เออเนี่ยเข้าอย่างเงี้ยเออ
เจปี้นะ เออเจเออโอเคได้เจ
จังหวัดอะไรจังหวัดชลบุรีครับมีแข่งไหมมีครับโอเพ่นครับ
ไอ้เนยไปไหนไอ้เนยวันนั้นคุยกับแม่มันอยู่ดีๆไง
ไปบุรีรัมย์
อ่าลุงชาลี
ลุงลี
ได้ไหนลง
ลุงลีช้าลุงลีเขาแข่งเขาแข่งคู่
ไม่ไหน
ไอ้เนมอ่ะ
อ๋อไอเนยกูตกใจเลย
เออเนยเนยกูนึกว่าตรงนี้
ก็เลยพี่ไอ้ป้าไงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับเขาบอกเนม
เนี่ยเขาหมายถึงพี่เนม
อืม
จะเรียกชื่อผิด
แต่เขาเรียกผิดชื่อ
ชื่อผิดเลยเนม
เขาเรียกเป็นเนยเนย
สวยลุงชาลี
เปลี่ยน
เอ้า
ไม่เปลี่ยน
ตีเลย
สิบสะอื้นหรือเปล่าลุงชาลี
ช็อต
สิบสะอื้น
เออไป
ลีอ่อนซ้อมอ่ะ
เออ
ลุงลีสิบสะอื้นหรือเปล่า
เฮ้ยเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนเว้ยเพิ่มตีออก
ตีลูกดำเกมตีลูกดำเกม
ไอ้เกม
เปลี่ยนหรือเปล่ายังมังยังมั้ง
หยอกหยอก
เปลี่ยนแล้ว
ปื้ม
เปลี่ยนแล้ว
เยอะอยู่
เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนโคตรเยอะอะ
ปื้ม ซัดออกต้องซัดปื้มไม่งั้นเกมปื้ม
ต้องต้องซ้ำต้องซ้ำ
สวัสดีครับคุณพ่อทิเบตครับ
ปัง
เดี๋ยวว่าจะจัดโอเพนอยู่ที่คลองตำรุ
ไปไหนจ้ะ
เดี๋ยวมีคน ผู้ปกครองให้ถาม เรื่องไฟนะครับ ตอนแรกว่าจะจัด กลางๆเดือนแต่ดูก่อนถ้าไม่กลางเดือนก็ต้นเมษาครับ
อ่ะ
เดี๋ยวแจ้งวันที่ไปนะครับ
ไปหมด เอา
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับเพราะผมจัดครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง <laughs> ผู้ปกครอง บอกถ้าจัดเร็วยิ่งดี
เย้ ตีติด ข้างหนาม
มึงว่ารถ
เพิ่มตีได้เลย
อ้าวเปลี่ยน
ชาลีอ่ะลุงชาลีอ่ะ
เราได้เปรียบแล้ว
ครูจัดนะว่าจะลองจัดดูครับของตำรวจมาได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เปลืองน้ำมัน
เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยครับโอเคครับ
ไม่เปล่า
ทำไม
กุญแจเอาเอากุญแจไปเปลี่ยน
ตีค่ะ
ดอกเดียวกัน
ระยะนี้มันชอบกูรู้
ทำไมแจหายอ่ะ
เผื่อจัดครั้งแรกจะได้รู้ว่าควรจัดยังไงต่อไปก็จะได้แบบ
ปีเดียวเนี่ยนะ ปีเดียวแต่เก้าชุดสี
ถ้าจัดครั้งแรกดีครั้งต่อไปก็จัดดีครับผู้ปกครองบอก <laughs> นี่ครับปื้ม
ชาลีมันเป็น
Good job
แต่
อะไรแย่ๆ
สนามแบบนี้เข้าง่ายอันนี้เป็นสนามโรงเรียนครับแต่ถ้าจะจัดก็น่าจะเป็นลาน
สวย เปลี่ยน
เข้าแล้วเอาสอง
แถวแถวหน้าโรงเรียนครับ เป็นลานอันนี้สนามซ้อมเฉยๆ
ได้ปะ
มีทำไมอ่ะไอ้เก้ามันเก่าอ่ะ
ครับ
สิบสะอื้นแน่ สิบสะอื้น
สี่สี่
สิบสะอื้นแน่
สี่แล้วเหรออ้าวปื้มสี่แล้วสี่ต่อสิบครับ
สิบสะอื้นแน่
ปื้มตามปื้มสี่ลุงชาลีสิบครับ
ลุงสิบสะอื้นแน่อะไร
เอาสิบสะอื้นหรือเปล่า
รถแดงเราก็ติดแล้วเสียไปเก้าได้
เหรอ
ได้
อ้าว
สะอื้นแน่
ต่อไปเก้าเก้า
กูดูนะ
เอา
ไอ้ไอ้คุณคุณติขโมยรถไอ้เก้า
เออครูขับรถได้ดิ
เอารถไอ้เก้าไปขับรถไอ้เก้านี่เท่ๆเลย
แต่ว่า แต่ว่าสตาร์ทมันสตาร์ทมันอาจจะแข็งหน่อย
พาคนตีไปรับสาว
จะรับใครอ่ะอยู่คนเดียว เปลี่ยน
สวย
ตีเลย
ครูเป็นเปตองเหรอเป็น ผู้ฝึกสอนเฉยๆครับปื้ม
ปัก นั่น
อืมนิดเดียวปื้ม
เอาไงไปดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเปล่า
ปื้มเหลือกี่ลูกอ่ะ
เดียว
เอา
เอาเลย
วางดีกว่าปื้ม ลูกเดียว ลูกสุดท้ายทำพิษด้วยครับลุงชาลีเอา
เกมด้วยว่ะ
ยังเหนียวครับปื้มยังเหนียว
น่ะตีเลยตีแบบเต็มเหล็ก
ปื้มยังเหนียวครับ
เต็มเหล็ก
ลุงชาลีไม่โดน <laughs> ลุงชาลีไม่โดน เอาปื้มห้าแล้วครับขยับขึ้นมาห้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอารถเอากุญแจรถกูไปอ่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย ไอ้ห่าครูเว็บร้อยสิบไอใช่ไหมครู
อ่าปื้มอืมปื้ม
เฮ้ย
บ่อน้ำมันครับปื้มบอก
เฉยเลย
เล่นริมเส้นบ่อน้ำมัน
ได้ อย่าตีแกนออกก็พออ่า
เฮ้ยไม่ออกด้วยเอา
เฮ้ย เชือกมันตึงไงครูเชือกมันตึง
อ่าเชือกตึงครับไม่ออกด้วยครับ ลุงชาลี
โอ้เรียบร้อยเสียเสียเปรียบแล้วเนี่ยบอกว่ามันอ่ะ
จะโดนปื้ม ห้าต่อสิบแล้วนะครับจากสิบศูนย์ครับยัง
เปลี่ยนเปล่า เปลี่ยน
เปลี่ยนยังลุงชาลี
เด็กยังรู้เลย
ยัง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 
มึงเปิดไฟสูงเพื่อ
<laughs> ลุงชาลีครับ
ยังทีเดียวนี้เลยอ่ะ
เอาตีออก
เออ
ปื้มเอาแล้วแต่ปื้มเลย
เดี๋ยวมั้ง
อันนี้นานๆมาซ้อมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีกิจกรรมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาให้ลูกเสือแล้วนี่ครับปื้มตีสกูแบ็กไกลเลย
โอ้ยโอ้ย
สวยงามเอา
เหมือนแบบตอนนั้นหรือเปล่า
ลุงชาลี ลุงนี้ออกไหม
ไม่ออกด้วย
เอาปื้มตีรับสาม
ตีติดรับสาม
โดนรับสองตีรับสาม
เนี่ยมึงตีคัดเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ตีคัดมึงก็ได้เลย
เอาขอแค่โดน
บัง
ปื้มอืมตีออกครับรับสองเป็นเจ็ดแล้วครับเอาขยับขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อสิบครับจากสิบศูนย์
ไว้ สิบสะอื้นแน่
ไม่ได้ชี้นะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เอากุญแจกุญแจของลุงชาลีกับกุฏิมามาลองเว้ย
เอาปื้มไม่แน่ครับสิบสะอื้นหรือเปล่า
ลุงชาลีอ่ะ
กุฏิ
โอ้ปื้มบอกว่าบ่อน้ำมันครับที่เดิมเอาไม่ถึงเส้น ได้ไหมลุงชลีระยะ
พี่ว่ากุญแจแล้วกูติดเสียบได้เฉยเลย
โอ้ยวางดีครับปื้ม ลุงชลีเลย
โอ้จริงว่าเสียบได้เลย
เอา ลุงชาลี เอาตีออกปื้มอีกสองลูกได้เปรียบวางเข้ามาดีๆ น้องปื้มเก่งจังขอบคุณครับ
เล่นรถปกติเลย
สวย โอ้โหลุงชาลีสิบสะอื้นหรือเปล่าเนี่ย
สิบสะอื้นแน่แน่
โดน เอ้าโอ้โหปื้มลูกท้ายเข้าดีๆ
แถมเหรอแถมเหรอ
เข้าดีๆ
เฮ้ย
โอ้ยหลุด โอเคครับไม่เป็นไรครับปื้มโอ้จากเจ็ดจากสิบศูนย์นำมาเป็นเจ็ดครับ อ่ะคู่ต่อไปครับใคร
ลุงมีจับ
ผม
เลยเลยเลย
ผมผม
ขอเจอไอ้นี้ไอ้นี้แก้มือเปล่าแก้มือเปล่า
มา อ่าแล้วแต่ลุงชาลีดิลุงชาลีแก้กับชี้ไหมอ่ะ
กุญแจดอกเดียวกัน
ฝาก ฝากตามไปที่แอปฟ้าหน่อยนะครับฝากช่องครูสันตินะครับ ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับแอปฟ้าครับแอปฟ้าครูเงียบมากเลย ตามไปรายงานตัวหน่อยครับแอปฟ้านะครับ ชื่อครูสันตินะครับเจอกันนะครับ
เก้าหมื่นเก้าร้อยคุ้มกว่าเยอะ
เดี๋ยวไปดูลุงชาลีกับซูชิครับแอปฟ้าครับสวัสดีครับ